แล้วมึงคิดว่ากูจะแฮปปี้แลนด์พาพุนไหม
เฮีย แม่งได้ทุกวันเลยเหี้ยแม่งนี่
โหจริงไอ้เหี้ยโรงเรียนกูไม่ได้ทุกทางเลยแม่งหลักโคตรเยอะอะ
ไปเลยวิ่งไปเลย
ดูเลยดูลิสของฉัน
พลิกเลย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 
มึงดูรีไอ้เหี้ยไม่วิ่งไปเลยวะ
เข้าเลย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 
กูกันหลังฮะ
ไอ้เหี้ยมันตรงเลยกูตัว
ไอ้กูโดนหัว
มาอะไรกูหิวได้มาอะไรกูหิวได้
ไอ้หน้าโปเลยหน้าโป
ซ้ายซ้ายซ้ายลองซ้ายนะ
เฟนิกซ์กูไปไหนเนี่ย อ่ะ
อ๋อ
ตั้งไปดูเลย
เอาไม่โดนหัวไหมเอา
เชตัง
พี่เด็ก
น้องคายได้แล้วกดคิวนะ
ไม่กูจะกด E ไอ้สัตว์
โดนโมลี่เพื่อนตาย
ตีไป ตีไปเพื่อน
ไม่คิดว่าโรเทมาที่
โอ้โหโอ้
ไอ้นีออนมาใช่
เอาใส่ไป
นีออนใช่ไหม
โอ้ย ไอ้ชี่นี่ไอ้ชี่นี่ฟูบายมา พี่แลนด์พาพุน
ดึงตัวมันเก็บปืน
โอเค
ก็พิมพ์มาดิเอฟ
กลัวไหมเนี่ย
แล้ว
ใช่ไหมแหละ
โอเป็นอัพเดอะสกายสิ
ไม่มีควาย
โว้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 
โอ้ย
ปืนกลมันก็มีโง่
บักกี้ไปคือกู
เอาไปดิ
ปาระเบิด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  ปา ไอ้ยังมัน
ควย เล่นควยอะไรกันเนี่ยสัตว์
โว้โว้ขวาขวาขวา โยรูโยรู130 130
ล้างล้างล้าง เตะ180เตะ180
ไอ้สัตว์
โยรู130โยรูอ่ะสองที่อีกสองที่ได้เลย
お前はもう死んでいる。
อ้าว
บักกี้ไปกี้ไปบักกี้ไปเชื่อกู
ได้
ขึ้นกล่องนี้ได้ขึ้นกล่องนี้ได้ขึ้นกล่อง ไอ้มันขึ้นกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเออ
โอ้ฟอนตกเพื่อน
เห็นไหมไอ้เหี้ยกูเก่งมากเลยไอ้ตังกระจอก
เฮ้ยอย่าด่าโค้ชผมโค้ชผมโหดจะตั้ง
จริง
กูเองอ่ะ
ไอ้โชคมันร้ายไอ้โชคไม่ดีเสียแหละ
เออจริงใช่ป่ะตั้ง กูแค่ดวงดีเฉย
จริงปกติกูก็ตึง
ใช่ปกติโค้ชตั้งกูตึงมาก
จริง
ฝรั่งมาสัตว์
เอ๊ะ ไอ้ยี่ไม่ดูเหรอไอ้ขี้แกะดิโง่ชิบหาย
เอ้ยแกบิ
ไอ้เชี่ยแตกตาย
ตั้งใจเย็นน้อง
ตายแน่โชว์ไม่รอดแน่
ตั้งใจเย็นดิเพื่อน อุ้ย
เอามาไม่ได้
โอ้ออกไงวะไอ้สัตว์
ไอ้เฮียกูตัดไปตั้ง2ตัวเย็ดเข้แม่ง
ไม่เป็นไรเพื่อนโอ้
โอ้ยเหี้ยทันไหม
รอบหน้ามีต่อ
เพื่อนรู้พี่ตั้งกูมาแล้ว
ใช่เปิดดูตั้งซิ่งอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยสองทางสองทางตั้ง
ไอ้เหี้ยพุกไปเลยพุกไปเลย ยิงเลย
กูตายแล้วไอ้เฮียกูโดนพ่อหลวงยิงไอ้สัตว์
ตายแล้ว ยิงเลยยิงเลย
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยพลาดเมื่อกี้
เออเย็นใจเย็นนะ
โชว์เพื่อนเพื่อน เพื่อน
ว้าวไอ้เหี้ยตึงเกินไปหรือเปล่าน้อง
ชิโปสัตว์
ไอ้เหี้ยตึงเกิน
ไม่ต้องกูอากูเขินเหี้ย
โอ้ยเพื่อน
ไม่รู้เดี๋ยว ต่างข้าม
ไม่รู้อะความงั้นแหละ เหี้ยกูเกือบโดนพ่อหลวงเก็บไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงเกินพวกกูอ่ะเหี้ยพวกกูมันทีม X9 เว้ย
ใช่ทีมกูมันทีม X9 สัตว์เอาไอ้เชี่ยบอมก็ไม่เอาไอ้สัตว์พวกเชียนี่
อืม
ยังเป็น
มันคิวไม่อร่อยแล้ว
เอาละครับ
ซ้ายปะ ซ้ายมาเลยซ้ายมาเลย
แตกหนึ่ง ไปได้ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูตาย
มาแล้ว เอาไอ้เชี่ยเอา
โอ้โห
เอาเข้ากัน
เอมาน้องเอมา ตายหนึ่ง
สโมกป่วยทำไมวะปัญญาอ่อน
เล่นเองไปสัตว์
ฟินิกโดนเนี่ย ไปหนึ่งอุ้ยโอ้เกือบตายเย็ดโคก ดีนะกูผีทัน
ซิ่งเลย มันว้าแล้วว้าแล้ว
ไม่อะไรอ่ะ เพื่อนหลังหลัง
เลือดมึงมีไหมน่ะเพื่อน
ไม่มีว่ะ เดี๋ยวกูฆ่าเสกได้กูก็
เลือด
อยู่ตรงสปาว
มีเลือดละ กูจะค่อยๆกระดึ๊บไปเว้ย โอ้ยเชี่ยมันรู้เว้ยตั้งมึงปาระเบิดมาแม่งมาพีกูเลยสัตว์เอ้ย Spectre กูเพื่อน Spectre กู Spectre กู Spectre กูขวามือมึงอะ
เก็บยังไงไอ้ที่
กด F
กูลืม
โง่ไงตั้งอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโชว์ตึง
โอ้
เหวง
ใครรู้ยี่ เอาผีโชว์โชว์ไม่เช็คเลยอ่ะ
เฮียโชว์แม่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยเพื่อน
โอ้เพื่อน
โชว์เพื่อน
วิ่งดิเพื่อน
โอ้ยเชี่ย
เออสมมติได้เลยเหรอ
มัน smoke อะไร smoke สองลูกตรงนั้นอะ
ทำเฮียสโมกขวดเฮ้ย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 
โยรุเหมือนโยรุจะมาปะ
เอา
เสียงจากปืน
เพื่อนเพื่อนมาจะว่าเพื่อน สวย โอ้ยพีคดิผู้พีคพีคดิ เด็ดแม่ ซ้ายเพื่อนเราซ้ายเพื่อนเราซ้าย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  ลองซ้ายเพื่อน
เฮ้ยมันบวกบัฟกู
สวย ไปเลยไปเลยเลย เพื่อน
เอาเหี้ยร้อยลบ90ลบ92
จะตั้งกูไม่อย่างกากไอ้สัส
เย้
ว่า market มา
โอ้โหเลน่าเลน่าโลเลน่าโล โชว์ระวังซ้ายนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ย
เพื่อน สวย
พลาดไอสัตว์แม่งซิ่ง
พี่โจ นีออนขวานะเพื่อน
ห่วย
ไอ้เหี้ยแม่ง turn back กูไอสัตว์
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเรื่อง
ตึกเกินไปหรือเปล่า
เราพิมพ์โซน
นีออนโลปะ
กูไล่ออกพวกมึงแล้วกูไล่พวก
นีออน
นีออนอยู่ซ้ายอะ
นีออน
เฉย
ขีด ตายเรียบร้อย
คิดอะไม่ตาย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 
เอาเอาเอาอะไรเอา
เป็นน้องป๊
อะไรวะ
ไม่น่ากูว่ามันน่าอ้อมไปข้างนอกเสีย
ตาย
นั้นอ่ะ เนี่ย
อันไง
กูว่าละ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ย
โง่ คนโง่อ่ะบิมหาที่หามันเก่ง
มึงเก่งนะไม่ไปแข่งวะ
มันเล่นบิมไม่เป็นไหนที่มันดูมันสโมกดิ
Smoke heaven ไง
เหี้ยสโมกของเหี้ย
เนี่ย
หวยสโมกให้ไปยิงดิ
ก็ด่านนี้มันเป็น heaven ไงก็บิน smoke heaven
โมเฮเว่นไง ผิดตรงไหนบิมกูถามเนี่ย
<laughs> เอา ไม่มีใครไป A เลยว่ะ
มัน บิมโซสโมเฮเว่น
ตั้งจัดดิสองตัว สวย
ต้องไปดูเหี้ยเลยก็เอามา
One enemy remaining.
ไปแล้ว
Spike down mid.
เอ้ยตั้ง
นีออน338
Hi! I'm pissed!
เพื่อน น้องซ้ายหนอนนะ
ก็มาเดี๋ยวเชี่ยเหมือนกูกลัวเอา
ฟุกไอ้เหี้ยฟุกไม่ใช่ฟุกสั่นเลย
ยิงไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูวิ่งยิงเข้าหัวไอ้เหี้ย
วินโดว์ไม่สโมกไอ้สัสสโมกทำเหี้ยหน้าใส่เอบ้าป่ะ
เหี้ยตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เชี่ย105 105 105
เฮ้ย เอโดนเอโดนเอโดนเอเอ
อยู่ไหนกันไม่เห็นบอกกูเลย
อยู่ในใจไอ้สัตว์
เอาพ่ออ่ะ
<laughs> เอ้ยตั้ง สวยสวยสวย ไอ้เหี้ยนี่เสือกวันแท็บกูเด็กเชีย น่าเห็นแขนป้าโชว์เมื่อกี้แขนมันอะ โอ้โชว์ช้าเกินไปเชียบินแม่งจากอะไรแล้ว
กูไม่เห็นกู ผ้าม่านกูเปิดกูคิดว่าแม่กูมา
อ้าวไอโชว์กลัวเกมมาดิโชว์กลัวเกมมาดิ
โอเคแล้ววะ
เอ้โชว์แอบแม่มาโดดเรียนนะสัตว์
ได้
เชี่ยกูมองไม่เห็นนะเหี้ยกูไม่รู้มันวางตรงไหน
โอ้ตึงครับโคตึงครับโคตึงครับโคตึงครับตึงมากเลยครับ
โอ้โหเหี้ย กูวางกูหาไม่เจอ
เขาจ่อไงแค่ตั้ง
ไม่เก่งมึงอะ
มันดื้อว่ะ
มาโค้ดดิวะ
เซียมเซีย เซียมซีซูมเซียมซี
โอ้เจ็บตีน
เสียงเดินเสียงเดิน
ไอ้เชี่ยไอ้บีมาครับบีเข้าบีเข้าบี จะตังมึงออกไปมึงตายเชี่ยกูแชมเบอร์ดักมึงดูเนี่ย เออมึงดูนะมึงดูนะ
ไม่ดูกูไม่ดูไงงั้นต้องมองหาตรงเพื่อน
เฮ้ยเห็นปะ
นั่นมึงเห็นไหม อ๋อมึงโดดเนี่ย
แบบ
เย้ไอ้ตั้งมือจังแหละชอบ
เย้ ไอ้ยตั้งสัตว์ชื่อเริ่ม
อะไรอ่ะ
เหี้ยตั้งกูจำเลยเนี่ย
เฮียรูอังตินะน่าจะมาเอเอ้ยเอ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 
ไหว ไหว
บีบีบี
มาว้าเอวเอเอ
ในหน้าเข้าบีอ่ะ
Spike planted.
อุ้ย
โอ้โห
เลน่ามาสิละ โช ซ้ายมือ
เพื่อนช่วยกูด้วยเซฟกูที
เห็นปะเห็นปะ ไป ตั้งเก็บโหมดโค้ดโอ้โค้ดกู โค้ดทีมเอ็กไน
ไอ้ควายกูบอกแล้วมาเอไม่ฟังกูพวกมึงไปไหนกันนะโอ้ไม่ได้เรื่อง ฟังโค้ดดิวะ
เฮียโค้ด โชว์มึงไม่ฟังโค้ดว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูบอกมาเอไม่ฟังอ่ะโอ้ ไปทำไมกัน
ข่วย
เออมึงไม่ฟังโคว่าโชว์แม่ง
พูดดีเหี้ย
กูผิดอีกไอ้สัส
ไอ้ก็บอกอยู่มาเอมาเอ
แล้วมึงเห็นไหมว่าอยู่ไหน
ตั้งออมดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูไม่แตกอ่ะโอ้
หน้า กระดาษหน้ากระดาษ
เหี้ย
ตาหนึ่ง
นีออนโลนีออนโลไอ้ไม่โล 48
อาดาวาเจฟีเดวเดเทิร์นแบะโอ้ย
ขวา
หลังมึงเล่นหลัง
เหี้ยหลังกู
โอ้เพื่อนไม่เป็นไรนีออนมัน
โทษว่ะ
X X ไปเลยเพื่อน
โอ้ยตึงเกินไปหรือเปล่า
ฟินิกกูไม่มีประโยชน์
อะไรวะ